สอนสร้างกำไรจาก Divo Booster Serum 100,000 บาทต่อเดือนด้วยมือถือเครื่องเดียวและใช้เงินลงทุน0บาท หน้าหมองคล้ำ หน้าเป็นสิว ผิวไม่แข็งแรง แต่งหน้าไม่ค่อยติด มีริ้วรอยล่องลึก และหน้าแห้งหรือหน้ามันจนเกินไป ลองเลย ด้วยสูตรพิเศษ สารสกัดเข้มข้น โซเดียม DNA สเปิร์มปลาแซลมอนนำเข้าจากฝรั่งเศส และไฮยาพรีเมียม ซึมซาบเข้าสู่ผิวได้มากกว่า ขั้นตอนที่ 1 เพียงแค่หยิบสื่อและรีวิวที่มีให้ไปโปรโมท ขายได้บริษัทมีทีมแพ็คส่งของให้ รับกำไรขายปลีกทันทีกล่องละ 99 บาท สะสมยอดขายครบ 4 กล่อง พร้อมเปิดสิทธิ์รับลิงก์สร้างทีมขายขยายแฟรนไชส์เพื่อรับกำไรขายส่ง 20%จากยอดขายของทีมทันที ขั้นตอนที่ 2 เริ่มสร้างทีมขายขยายแฟรนไชส์หากเราสร้างทีมขาย 50 คนที่มียอดขายเดือนละ 10,000 บาท จะรับกำไรขายส่งเข้าบ้านทันที 100,000 บาทต่อเดือน ยังไม่รวมทริปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ และไมล์สะสมที่นำไปแลกทองได้ในแพลตฟอร์ม อยากเรียนรู้เพิ่มเติมสอบถามหน้าโปรไฟล์ได้เลย